ครับสวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับวันหยุดวัน วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่สี่มิถุนายนนะครับมิถุนายนนะนี่นะครับ ก็คืออ่าบรรยากาศสดๆที่ด่านเกวียนเลยนะครับช่วงสายๆทำเก็บ เคลียร์กรงเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เป็นกรงที่ว่างนะครับกรงว่างนะครับตอนนี้ เปิดไว้รองรับนะครับเพื่อนๆสนใจกันมาเยอะนะครับเรื่องโรงแรมไก่แจ้นะครับเพราะว่าเอ่อบางท่านมีไก่ที่สวยอยากจะมาฝากเลี้ยงฝากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามเหมือนกับเป็น บริการหลังการขายให้กับเพื่อนๆนะครับรายละเอียดเป็นโทรศัพท์พูดคุยกันนะครับคงว่างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวก็อยู่แบบนี้ นะครับเนี่ยคือหนึ่งครอบครัวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไก่สำหรับงานประกวดก็จะแยกเป็นกรงตะแกรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็คือดูแลง่ายนะครับแล้วก็จะอาบน้ำอาบท่าหรือว่าจะดูแลยังไงก็รายละเอียดพูดคุยกันนะครับเพราะว่าไก่แจ้เนี่ยดูแลง่ายนะครับแล้วก็จัดส่งได้ทั่วประเทศอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนอยากจะส่งไก่มาหรือก็มีรถบริการนะครับส่งรับส่งได้เลยนะครับที่เอ่ออาจจะไปต่างประเทศติดธุระมีธุรกิจที่จะต้องรับผิดชอบนะครับก็ อันนี้ก็เหมือนกับเป็น ฝากเพื่อนเลี้ยงนะครับที่เราเองเราก็ พยายามที่จะให้สร้างสีสันให้กับวงการไก่แจ้นะครับก็เหมือนกับ มีโรงแรมแมวนะครับในโคราชเนี่ยเขาให้ไอเดียมาก็ต้องขอบคุณมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อมีโอกาสได้รับใช้ได้ดูแลกัน นะครับก็ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ด่านเกวียนเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เลี้ยงไก่แจ้กันอย่างมีความสุขนะครับติดขัดอะไรสีไหนยังไงนะครับโทรศัพท์พูดคุยกันเพราะว่าเออแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทางทาง TikTok ด้วยนะครับ TikTok Facebook Facebook ไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับ TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยไก่แจ้ด่านเกวียนเหมือนกันนะครับมีไก่สนใจสีไหนคลิปอยากได้ตัวผู้ตัวเมียสีอะไรยังไงเกรดประมาณไหน บอกกันได้เลยนะครับมีก็จะจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ